ด้วยนะ
ครับ ว่ามันไม่มีสีแดงไงถ้าว่าสีแดงว่าจะเอาสีแดงให้
อ๋อไม่เป็นไรสีนี้ก็ได้สวยแล้ว
สีดำมันก็เข้ากับรถดีนะรถดำ
เขาต้องเอา
เอามันตัดใช่ไหม
อันนั้นไปแล้วก็ใส่ยางให้ไง
ใส่คิ้ว
เพราะว่าถ้ารื้อทั้งแผงออกมาเขาต้องขูดกาวเก่าออกต้องมาเสียเวลาอีกทั้งวันอ่ะ
ใส่กุ้นใส่กุ้น ใส่
อ๋อก็เลยใส่ตัวนี้แล้ว
ครับผมเขาก็ใส่นี่เขา
อืม
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ทากาว ครับผม
ก็ตั
นะครับ
ดขอบสวยนะ ขอบคุณมากเลยครับ ได้นะพี่เจริน นี่ตัวนี้โอเคนะ ขอบนี่ขอบนี่ขอบเนี่ย ขอบประตูเนี่ย
สตาร์ทเลยก็ได้ครับ รุ่นนี้ไม่มีพับนะครับ
ไม่มีพับไอ้กระจกใช่ไหมโอเค
พับไฟฟ้าครับ
พับมือนะ
ใช้มือพับเอา
พับมือพับเอา
แล้ว
โอเคไม่เป็นไรตัวนี้พับมือได้โอเค
โฟนี่คือ
โปรใช้ยังไงลองให้น้องช่วยสอนหน่อยไหมเออไปขึ้น
ลองใช้ยังไง
ก็เข้าเกียร์พีครับ
เดี๋ยว
ไปขึ้นให้น้องเขาช่วยสอน เดี๋ยว เดี๋ยวลองโฟคันนี้ดิ โอเค
พีไว้
เข้า เอาพีแล้วก็โฟก่อน
ครับผม
นี่เข้าตัว P แล้วก็ เอาตัว P คือจอด
ใช่
ครับ
ก่อนที่จะขับเกียร์โฟวิวเนี่ยเราต้องจอดก่อนเนาะ
นะครับมันก็จะขึ้น
อ๋อนั่นมันโฟทั้งสี่ล้อเลยใช่ไหม
4 ล้อครับมันจะมี H4 กับ L2 L2 ก็หน้า
L2 นี่หมายถึง
2ล้อ
หน้าสองสองล้อ
ครับผม
อืมแล้วถ้าปลด
ถ้า 4L ก็เนี่ย กดมาก็
อ๋อเราก่อนจะเป็นเกียร์โฟต้องจอด
อันนี้ว่างแล้วใช่ไหม
ว่างนะครับ
อ๋อแล้วถ้าเวลาเข้าปุ๊บเราก็จอดพีเหมือนเดิม
ต้องเกียร์ P
เขา P เหมือนเดิม
คือจอดก่อน
ครับผม
แล้วก็เข้าเกียร์โฟ
เอาไม่เข้าใช่ไหมถ้าเรามาอยู่พีไม่เข้าใช่ไหม
ครับผม
เอาลองขับ
เอาลอง
โฟหน่อยดิ
อันนี้2ล้อ
สี่เลยลองสี่เลย
ธรรมดา
ลองสี่เราเป็นยังไง
เอาลองสี่ล้อ ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อได้หมดใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแต่ไฟขึ้นโน่นใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหรถแรงมากเลยโอ้โหเบรกมาที่หัวต่ำ <laughs> โอ้เงียบ เครื่องในห้องบริษัทเงียบมากเลยเนาะ
โอ้
แจ๋วเลยอ่ะ
นี่โฟครับ
ตัวโฟนี่หมายถึงว่าต้อง มันจะอยู่ว่างใช่ไหมไหนว่างนี่ว่างวะว่าง เอาว่างก่อน มันจะผ่านยากเลย
ใส่ไปเลยก็ได้
ฮะ ไม่ต้องโฟอ่ะเดี๋ยว นี่ไม่ใช่ยะ
มีว่าง
ว่าง ว่างไหม
คือทุกขั้นตอนเราต้องเหยียบเบรกตลอดใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกขั้นตอนต้องเหยียบเบรก
พี่วางมา
อ๋อใส่เกียร์ว่างดีกว่าใช่ไหม โอเค
อันนี้ว่างแล้ว
พี่หมอนดูอันนี้หน่อยพี่หมอนไอ้รูเนี่ยรูบลูทูธเนี่ย
เนี่ยครับนี่ข้างๆนะครับเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องเขาสอนให้น้องเขาสอน
พี่หมอนถ่ายไว้หน่อยอ๋อนี่ใส่เป็นไดเนาะใส่เป็นได
ครับผม
ใส่แฟลชไดรฟ์
ได้ครับ
โอเค
เสียบ
เสียบ
โทรศัพท์
โอเค
เสียบไป
แล้วก็การ์ดตรงนี้
โอเค โอเค memory card
ครับบลูทูธก็จิ้มเนี่ย
บลูทูธก็
ตรงนี้ครับเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อบลูทูธ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย ซื้อบลูทูธ
ใช่ เชื่อมต่อบลูทูธโอเค
ครับ แต่ ฉีดน้ำฝนเปลี่ยนให้ใหม่
โอเค
สุดยอด ไอตัวนี้แหละครับตัวแก๊ส ระบบแก๊สก็คือถ้าเราจะใช้น้ำมันกดเข้าไปเลย
เนี่ยครับ ใส่น้ำมันก็กดปิดเลยครับเนี่ยนี่ก็น้ำมันอย่างเดียว ถ้าจะเปิดใช้
อ๋อ
ไฟมันจะดับหมดเลยใช่ไหม
แก๊สก็ ครับผม
แล้วถ้ามันมีไฟติดอยู่แสดงว่ามีใช้แก๊สใช่ไหม
เนี่ย ครับผม นี่ก็กระพริบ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 ถ้ากระพริบหยุดปุ๊บมันก็ใช้แก๊สอย่างเดียว
อืม
ไม่มีกระพริบเลย
ครับผม
อ่า
เนี่ยนี่ใช้แก๊สอย่างเดียว
โอเค อืม แอร์ก็เย็นนะ
แล้วแก๊สดูยังไง
เนี่ยครับอันนี้มัน
ว่าไม่ว่ามีเยอะไม่เยอะอะไรเงี้ย
2 ขีดเนี่ยมันตามจริงมันจะเต็ม4 ขีด
อ๋อดูขีดแล้ว
อันนี้มีแค่ 2 ขีดพี่ก็ กลับไปนี่ก็ไปวนใต้สะพานแล้วเติมอีกก็ได้นี่ใต้สะพาน
แก๊สอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ครับผม L อยู่ฝั่งนู้นใต้สะพานนู่นนะครับ ไม่ใช่กลับรถใต้สะพานนี้นะขึ้นข้ามสะพานไปแล้วกลับ
อ๋อข้ามสะพานไปก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
ก่อนจะถึงมหาชัยมี3 ปั๊ม L
อ๋อไม่เติมผมไม่เติม
ก็ไปเติมนู่นก็ได้
เติมน้ำมันให้เขาไปดีกว่า
เติมน้ำมันก็เติมน้ำมันดีกว่า
เออ เติมน้ำมันไปดีกว่าเดี๋ยวก็ไปน้อง
เมื่อกี้ก็เติมแก๊สให้กับน้ำมันไปน้ำมัน 300แก๊ส200
แต่แค่นี้ก็
เมื่อกี้เติมแล้วใช่ไหม
ถึง
ครับ
แค่นี้ก็ถึงไม่ต้องเติม
โอเค ถ้างั้นผมไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมแล้วเพราะว่าดูเกน้ำมันนี่นะขึ้นไปตั้งขีดหนึ่งอะเลยมหาชัยไปอีก
ใช่ไหม
เพราะมันใช้แต่แก๊สส่วนมาก
แค่วิ่ง
แล้วไอ้นี้ไปไหนละ
มันใช้แค่น้ำมันสตาร์ทก่อน
ไอ้นี้ ไปไหนละไอ้นี้ไปไหนละ
ไม่มีครับอันนี้มันไม่มี
อ้าวก็บอกเอาให้ดิ
เอา ใส่มาอยู่นะตะเกีย
มีดิ
ไม่ใช่อันนั้นเอาไว้ลองให้ลูกค้าลองดู
ไม่ก็บอกก็บอกหาใส่ให้ไง
ไม่ใช่
ไม่มี
เขาใส่มาแล้วบอกเขาแล้วนะ เอาใครถอดไปไหนอีกอ่ะ
แล้วตัวนั้นไปไหนละเขาให้เขาบอกให้ตัวนึง
เขาให้มาแล้วเมื่อเช้าเห็นอยู่แล้ว
นั่นแหละตัวเมื่อเช้าเขาให้
เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ที่สองนั่นเหรอ
ตัวเมื่อเช้าเขาให้นั่นแหละ
ใช่เขา
นะ
เขาให้นั่นแหละตัวอะไรเขาให้
ให้มา เอา ใครถอดไปไหนอ่ะ
เขา
เดี๋ยวไปหา
โอเคนะตัวอะไรเขาให้
โอเค โอเคครับผม